พบกับสาระความรู้ความบันเทิงนะครับ จากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ทาง TikTok <laughs> นะครับ ชื่อ Account ก็คือตัว แอดนะครับ S I N S A E M I N G แอท ซินแสหมิง เข้าไปชมเข้าไปติดตามกันได้เลยครับ หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศี ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับ โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ ลัคนาราศีกรกฎนะครับ ลัคนาราศีพฤษภ ลัคนาราศีมีนนะครับ ท่านใดนะครับที่อยู่ในสามลัคนานี้ แล้วติดตามฟังนะครับ YouTube ซินแสหมิงของเบ้งเมืองไทยมาโดยตลอด คุณจะเห็นว่าดวงความรักของคุณไม่ค่อยแฮปปี้นักหรอกครับ นะครับ บ้างก็ส้นตึกครับ บ้างก็ถูกเท บ้างก็ความรักพลิกล็อกอุตลุด คิดว่ามันจะเป็นไปในทางที่คุณต้องการ ที่ไหนได้มันกลับตาลปัตรไปอีกทางหนึ่ง บางคนก็ถูกเทถูกทิ้งนะครับ แบบไม่มีเหตุผล เออ เหมือนกับแม่งเดินมาเตะปลั๊กหลุดพลัวอย่างนั้นแหละนะครับ เออ บางคนก็เลิกเลิกกันไปดื้อๆนะครับ สามลัคนาราศีที่ผมบอกตรงนี้ แต่เดี๋ยวไปปลายปีนะครับ ไปปลายปีไปแล้ว ปลายปีหกสามเข้าหกสี่เนี่ย นะ ผมเชื่อมั่นว่าทั้งสามลัคนาที่ผมเอ่ยถึงตรงนี้ ดวงความรักของคุณจะดีขึ้น จะดีขึ้นไม่มากก็น้อยแน่ๆนะครับ เมื่อเวลามันเปลี่ยนแปลงไป รอบวงโคจรมันก็มีการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นเมื่อรอบวงโคจรมันมีการเปลี่ยนแปลง ตามดวงแล้วมันก็น่าจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา นะครับใครที่ถูกถูกเทจนช้ำใจ นะครับผมว่าเดี๋ยวอะไรที่มาใหม่ๆมันจะฉายไลกว่าเดิม แน่ๆ แต่ก็ต้องย้ำย้ำไว้ตรงนี้ว่ามันจะดีมากหรือน้อยเพียงใดอยู่ที่พื้นฐานดวงของแต่ละคนด้วย พูดง่ายๆคือพื้นฐานดวงแต่ละคนมันก็เหมือนกับต้นทุนที่ต่างกัน บางคนพื้นฐานดวงดวงความรักมันเสียหายยับเยินจะไปหวังให้มันดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันคงยาก แต่บางคนดวงความรักมันไม่ได้เสียหายมากมันมาเสียหายแค่ช่วงที่ผมพยากรณ์ไว้เดี๋ยวพอชะตามันเปลี่ยนแปลงไปแม่งก็จะต้องดีขึ้น กรกฎพฤษภมีนนะครับคุณจะ happy มากขึ้น น่าจะมีใครมาดามหัวใจคุณหรือว่ามาทำให้คุณนั้นมีความสุขกว่าช่วงที่ผ่านมา แล้วก็อีกหนึ่งลัคนานะครับนั่นก็คือชาวลัคนามังกรที่ความรักดูเหมือนก็ยังไม่ค่อยแน่นอนนักผมขอใช้คำนี้ดีกว่าว่า มังกรเองก็อย่าเพิ่งไปวางใจอะไรกับความรักตอนนี้ภาพที่คุณเห็นมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดทั้งหมดผมอยากจะให้อดเปรี้ยวไว้กินหวานผมเชื่อว่าน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาหลังจากไปปลายปีหกสามเข้าปีหกสี่ไปแล้ว นะครับหรือใครที่คบหาหรือคุยกับใครอยู่แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความระแวงสงสัยความกังวลใจอยู่ลึกๆเดี๋ยวพอเข้าปีหกสี่ผมว่ามันน่าจะมีตัวมาเปรียบเทียบหรืออะไรที่มันจะทำให้คุณ happy แล้วก็ success กว่าเดิมสบายใจขึ้นกว่าเดิมผมถึงบอกไงว่ามังกรนะครับ ดูดูไปก่อนนะครับจริงๆอยากจะบอกว่าให้อดเปรี้ยวไว้กินหวานด้วยซ้ำอะไรที่มันดีๆมันน่าจะเข้ามาหลังจากช่วงปลายปีหกสามเข้าหกสี่ไปแล้วซินแสหมิงก็มานะครับ พยากรณ์ให้กับแฟนคลับแฟน YouTube ของซินแสหมิงทุกท่านได้ฟังกัน นะครับก็คิดว่ารักมันน่าจะ happy สมหวังมากขึ้นเลยเฮ้ยแต่หน้าตาก็มีส่วนนะ <laughs> บางคนบอกโอ้ยยังอยากได้นู่นอยากได้นี่แต่หน้าตามันไม่เอื้อ <laughs> แต่เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะยังไงดวงความรักก็น่าจะดีกว่าช่วงที่ผ่านมาก่อนแล้วกันขอให้โชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล